ร้านนี้นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
เออพนักงานต้อนรับดีมาก
ซูโม่ซูโม่
โทษนะแม่กินอะไรอ่ะ
น่ากินมาก น่ากินมาก
เอ่อแม่ต้องบอกว่าร้านเนี้ย เป็นร้านที่เคยอยู่ใน
อ๋ออ๋อ
อะไรนะ
ห้ามทานอาหาร
อ๋อให้นำอาหารโอเค
อ๋อปิดเลยปิดเลย เออร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ในซอยเอ่อประตูน้ำที่เราเดินซื้อของกันนะลูกแล้วก็เขาย้ายช่วงโควิดเนาะปิด แล้วก็โยกมาอยู่ที่นี่ ต้องบอกแบบนี้ ร้านนี้จะเป็นร้านที่มีที่ที่ที่ทางฝั่งโน้นอะมาเข้าคิวเยอะมาก
ขาหมู
หนูเอาอะไร
หนูเอาขาหมู
เอากี่จาน เราจะเอาเป็นข้าวเป็นกับข้าวไหมแล้วเป็นจานหรือว่าจะเอาเป็นจานไข่
อ่ะเป็นเป็นเป็นไม่เอาเป็นราดข้าวก่อนเออราดข้าวก่อน
ราดข้าวราดข้าวอ่ะ หนูเอาด้วยนะสามจานอ่ะเคี่ยวน้ำมาหนึ่งเห็นไหมเขามาคนเยอะมากส่วนมากของเขาเนี่ยเขาจะมาเป็นคนจีนนะคะ
หลังจาก
แล้วก็
เอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
น้ำปลา
น้ำเปล่าแล้วก็น้ำแข็งมี
อ่ะโอเค ถึงไหนแล้วล่ะเราก็เป็น
แล้วเขามาเปิด
มาเปิดที่นี่แทนจากจากซอยตรงโน้นอ่ะเพราะนั้นมันก็เป็นตึกเดียวเนาะแต่เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันเป็นโรงแรมข้างบนเป็นที่พักนะตรงเนี้ยข้างบนเป็นที่พักแล้วก็คงจะเอาจากข้างล่างอะแหละ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันช่วงประมาณสักเก้าโมงสิบโมงนะหนูคิวของเขานี่อ้อมเลยอ้อมร้านเลยค่ะ
ยาวเลยใช่ไหม อุ้ยน้ำจิ้มน่ากินมาก
ใช่นี่
แค่น้ำจิ้มราดอ่ะก็ดูแบบเฮ้ย
ใช่ อันนี้ขึ้นชื่อบอกเลยค่ะว่าร้านขึ้นชื่อ
เลิศ
เครื่องเคียงคือพร้อมมากโอ้มาแล้ว
อืม นี่ร้านขึ้นชื่อของเขาฉ่ำๆถ้าใครแวะใครมีโอกาสก็แวะมานะ
มาแล้วค่ะ
ลองทานดูจ้า
อ่ะแม่ชิมก่อน
ไปแต่แม่ไปเลย
ขอชิมขอชิมนะ เพราะว่าต้องบอกว่า อันนี้เป็นมื้อเช้าของแม่
มื้อเช้าใช่เหมือนกัน
มื้อเช้า มื้อเช้าของแม่ มื้อเช้าของแม่กับของเนทเพราะเมื่อเช้าเรามัวแต่ทำอะไรนะลูก
แต่งสวยค่ะ
แต่งสวยค่ะกลัวไม่สวยนะคะ แต่งสวยมาเดินตลาดโอ้ย
คนเยอะมาก
อืม นี่ถ้าจะให้แซ่บนะ เราต้องใส่กระเทียม แต่อย่าถึงขั้นใส่พริกเลยนะอ้ำ
เป็นไงบ้างแม่
เป็นไงละมุน
ฉ่ำมากเอาบอกเลยว่าเนื้อจิตใจมาก อืมนี่นี่ของหนูก็มี
มีนิดเดียวเองอ่ะเดี๋ยวเจอแย่งแน่
อืม
แย่งกันมัน
แย่งมัน
คอลลาเจน
คอลลาเจน
มาถึงที่ไหนคอลลาเจน
เรียกในทางที่ดี
อร่อยไหมเนื้อนุ่มมาก ไม่ผิดหวังใช่ไหม
หอมด้วย
หอม ไม่ผิดหวังที่มากิน เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่จ้า
นี่เลย ไอติม
อ่ะสามอย่างก็ได้
เพิ่งกินข้าวมานะพี่เนท
อีกอันหนึงเอาเป็น อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาฟักทอง อันนี้คืออะไรเอานู้น
ของหวาน
ของหวาน
ไหนไหนขออีกทีสิเพิ่งอะไรนะ
เพิ่งกินข้าวมาแม่
ใช่จ้า
เอาเผือกอยากกินตั้งแต่เมื่อวาน ไม่ใช่ที่บ้าน
เด็กน้อยมากอ่ะ
อยากกินตั้งแต่ที่บ้านแล้วแต่ร้านก็ปิด คุณลุงก็คิดว่าเห็นลุง
ที่ไหนได้อยู่ที่บ้าน
ไม่ใส่นมแม่เอาอะไรน้องอันเอาไหมน้องอันเอาอะไร
เอาข้าวโพด
เผือกข้าวโพด
เอาข้าวโพด
เอาเปลือกข้าวโพดมีลูกชิ้นไหม
มีลูกชิ้น
อ่าเปลือกข้าวโพดลูกชิ้น
อ่า โอ้โหอาชิมก่อน
มันมีรสอะไรบ้าง เอากะทิเปลือกข้าวโพดเนาะ
นี่ อ่า ต่อไปของคุณแม่
ของแม่ของแม่รอเดี๋ยว สรุปแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันนะลูก
นี่กี่โมงอะ
สี่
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 โมงนะคะ
โมง
โมง
ไม่อยากจะให้บอกไหนไหนขอดูนาฬิกาสิสี่โมงเข้าไปแล้วนะคะ จนป่านนี้นี่เรายังเดินอยู่ประตูน้ำจ้า
อยู่ประตูน้ำอยู่เลย
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ใส่นมไหมไม่ใส่
ไม่สายค่ะ อ่าหนูเอาอะไร
เอาข้าวโพดกับมัน เรียกมันปะ
ข้าวโพดกับมันค่ะ
อันเนี้ยคืออะไรอะ
แล้วอะไรแล้วอะไร
ฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองค่ะ
เอาแค่สองอย่างข้าวมัดน้อย
แต่ตัวใหญ่กว่าเพื่อน
ไอติมอะไร
มันเด็กๆอ่ะ
นี
อร่อ่ย
แต่เราไม่เด็กแล้วนะ แล้วมาแบบมาเดินกินแบบริมถนนนะ
นี่ บรรยากาศ นี่
อ๋อเหรอเขาทำกันแบบนี้หมดแล้ว
วิวคือดีมาก
นี่ค่ะ
คำโตๆจัดไป
มากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าทำเอง
อร่อยมาก
สรุปแล้วจะกินร้านนี้นี่ต้องมาประตูน้ำนะคะ จะเจอ อาจจะเจอเขาเรียกอะไรนะ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะ
นี่ ชื่อร้านของคุณลุง
เจอบ้างไม่เจอบ้างนะจ๊ะ
โอเค